เอาละครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม COMMONBABY CH อีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่เกม Garena Free Fire อีกแล้วนะจ๊ะนี่เอาละ เมื่อนี้ ซีมาเล่น Free Fire หลังจากไม่ได้ลงตั้งหลายมือนะนี่เอาละครับ วันนี้มากับ clan สามคนนะจ๊ะนี่มีอะไรเนี่ยนี่นาด แล้วก็อะไรเนี่ยดอดอสบยอะไรไม่รู้ <laughs> อ่านบออกห้าขวบเอาละครับวันนี้มาลุยใน map อะไรก็ไม่รู้อืมเป็น rank สี่คน map เอ่อชำระบาปนะเอออันดับแรกลงก่อนหาคนก่อนมีไหมโอ้โหข้างล่างมีโตตัวนี้ฮันแน่เดี๋ยวขออนุญาตหาปืนก่อนนะปืนอยู่ไหนวะอ่ะเด้อเออปืนบ่มีมาเบิ่งมองนี้ดูมีหยังมีโอ้โหมีมีดมีมีดกับปืนอย่างปืนพกโอ้ยหาขวดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาละ หลังจากเราเก็บปืนแล้วเราก็แหล่นลงมานะ เพื่อสิไปฆ่าคนนะเนาะบ่เห็นยังขาคนอย่างเดียวครับผมนี่เอาละเหมือนเพื่อนเราจะเอาเรื่องจัดนะผมแลนไล่หาเลยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันไปไหนตอนแรกเห็นสองตัวอยู่เนี่ยเอออยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราขี่รถไปดูซะหน่อยนี่ขี่ไปเบิ้งก็ดูมันมีโตบอนี่เราก็ขึ้นรถมาแล้วก็เฉียงไป เฉียงไปแล้วก็เอ๋ออกมาเฮ้ยเพื่อนโดนยิงตายเออจังหวะนี้โอ้ยยังไงเพื่อนยิงช่วยได้ทันครับผม เกือบไปแล้วโอ้โห เราก็ ออกมาดูทางนี้ซะหน่อย มันมีอีกตัวไหมเนี่ยเหมือนมันจะยิงกันโอ้โหมีศพอยู่นะเนี่ยเออว่ะ มันมีศพคนอยู่ตรงนี้ต้นไม้นี่เฮ้ยมานั่งเห็นอย่างนี้นี่โอ้โหเงียบว่ะท่านผู้ชม เหมือนจะเหลือตัวเดียวหรือเปล่าเออมันตายไปสองตรงนี้กับเพื่อนยิงไปอีกหนึ่งเออ มันอาจจะหนีแหละมั้งหรือยังไงเอาละไปหาเก็บของกันก่อนคนไม่มีเลยเว้ย เอาละหลังจากเก็บของแล้วก็ย้ายเมืองมาแล้วเรามาอยู่ที่เอ้ยเหมือนจะมีคนอืมที่ตั้งแคมป์ที่ตั้งแคมป์ น้องจัดไปหนึ่งครับนี่นาดบักนี่นาดนี่ เฮ้ย มันไม่อยู่ในสโคปเราเลยเว้ยเฮ้ยบ้าได้ยิงเลยเนี่ยฮะเอ้าเราก็วิ่งไปซะหน่อยนะครับแถวนี้มีคนหรือเปล่าน้องจัดไปอีกหนึ่งคิวแล้วจังหวะนี้เฮ้ยข้างหน้ามีตัวมึงจะไปไหนละปาดหัวไปเม็ดนึงโอ้โหเรียบร้อย เพื่อนเอาไปรับประทานนี่ บัวได้กินน้ำเขาเลยครับโอ้ยยังไงยังไงเหมือนจะมีตัวยิงมาว่ะเฮ้ยเอายังไงบักใดมันกล้ายิงมามึงหาบอเดี๋ยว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 เจอเดี๋ยวเจอเนาะเออเดี๋ยวยิงเอาเกิดวันเออไปมันอยู่ใส <laughs> อยู่ในจ้าไปอยู่ใส อันนี้อยู่ในบ้านมึงอยู่ได้ยังเอาปากเข้าไปโอ้โหเจ็บมากแต่ไม่ตายครับผมจังหวะนี้มันเป็นยังไงล่ะเออเอาเพื่อนก็ดาวอยู่นู่นบักฮาบอแลนน้ำมูเออตายจ้อยอืมยังไงจังหวะนี้น้องเขาไปชาร์จแล้วจังหวะนี้โอ้โหเจ็บมากครับผมเอาน้ำมันแมวมันอยู่ในบ้านนั่นเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน ยังไงจังหวะนี้โดนเข้าไปโอ้โหเรียบร้อย ได้ช่วยเหลือครับผม ได้แต่ซอยเหลือแอซิดนะฮะแล้วก็มาปล้นดูของซะหน่อยมีของอะไรเนี่ยโอ้ มีอยู่นิดหน่อยครับผมบอได้เลียอยู่นะเออเอาละไปเฮ้า นี่ ตอนนี้ก็มีปืนครบนะอาวุธครบมือสนอกว่านี่ ไปไปกันต่อครับผมไปทางนี้หรือไปทางนั้นโอ้น้องบอกมีเจอเจอตัวโอ้ยยังไงมันวิ่งอยู่อืมเจ็บมากๆจ้าจังหวะนี้ยังไงมันแลนไปใส่ละโอ้โหน้องประชาแล้วจังหวะนี้ลูกซองหรืออะไรยัดเข้าไปโอ้โหยัดมันเมียยังน้องมันออกมามึงออกมาอย่างเรียบร้อย ออกมาแบบนี้ก็โดนพี่สิจ้าน้องเฮ้ยยังไงจังหวะนี้เหมือนจะมีมาอีกหรือเปล่าโอ้โหแลนเข้ามาเลยบักฮานี่โอ้โหมันแห่เข้ามาเลยวะเนี่ย <laughs> ยังไงฮะเออพี่รอยิงให้หนูน้องเอามาเลยเอามันเอามันแม่เออเออมู บังฮานี่มึงมายังเหรอเออแตกไปจังหวะนี้แล้วยังไงฮะโอ้โหน้องก็จัดไปอีกหนึ่งครับผมแล้วยังไงหมดหรือยังเบิดไปวะ เอ้ยหมดแล้วหรือเปล่าโอ้จะหมดแล้วนะฮะ หมดแล้วเราก็ไปเคลียร์ของซะหน่อยนะจ๊ะเออ เอาละเคลียร์ของเสร็จก็ไปต่อต่อบัดนี้เออกินเห็ดตรงไหนเฮ้ยเหมือนจะมีตัวอยู่ข้างบนครับผม ว่าสิเลียเห็ดจังหน่อยไม่ได้เลียเลยเฮ้ยแหมมันทำอะไรอยู่ตรงนี้จ๊ะเออมันอยู่ในอย่างละเรียบร้อยขี้แตก คุยกับรากมะม่วงกันเลยทีเดียวเออยังไงมีตัวอีกข้างไหนมึงจะไปไหนขอยิงหน่อยเออ สวยงามสวยงามอืมสวยตายไปสองครับผมเอามูกลัวตายอีกแล้วมึงไปลงอย่างผู้เดียวบักข้าหัวมึงเอ้ยแล้วยังไงเหมือนเอ้ยเอ้ยมีพุ่มไม้พุ่มไม้วิ่งได้พุ่มไม้บอกมึงหือ ยังไงมึงจะไปไหน เจ้าสิไปใส่บรอดยังไงโอ้โหเรียบร้อยโดน เอส เค เอส ยิงเข้าไป ใส่แตกกันเลยทีเดียวเชียวครับผมอืมอย่าเจอ เอาละเราก็จะไปชุบเพื่อนก่อนนะจ๊ะเพราะว่า จะได้มีคนครบนี่ หาหัวซุปมาเรากับเล่นผู้เดียว จิมาเล่นที่อย่างหาหัวมันทีมซีนี่ ปอบทางยางสู <laughs> เอาละเราไปดูกันต่อผมไม่ดูเหมือนว่าน้องจะบอกว่ามีตัวข้างบนหรือเปล่าวะเออ มีตัวข้างบนเหรอวะเออเดี๋ยวเรากลับมาดูของก่อนนะเออมีกระสุนไหม ยิงไปก็ต้องเติมกระสุนไปครับเดี๋ยวกระสุนหมดไม่มีอะไรยิงปืนมันแทงลั่นเร็วอยู่นี่ไอ เอ ยู จี เนี่ยมันลั่นเร็วมากผมมาห้องก็จะขี่รถขึ้นไปทั้งเขาผมเพราะว่าเดี๋ยวน้องเข้าวงไม่ได้เราก็จะขี่ขึ้นมาจังหวะนี้เอ๋นี่นี่นี่น้อยทางบดีห้าขวบมันคือเลี้ยวมันหนีแล้วใจเย็นโอ้โหโดนเปิดเลยมึงจะเอาแดดเพื่อน โอ้โหรถมันเลี้ยวเองอ่ะมันต่ำเนินแล้วมันก็เด้งออกห้าขวบเดี๋ยวมึงเจอกูบอกได้มันดักยิงกูนะฮะกูสากมึงขี่ไปใส่โอ้โหโคตรเจ็บบอกเลยโดนไปสี่ห้าหกเจ็ดเมตร บอกเลยว่ากากเลือดครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวปักไว้ปักไอ้บอลไว้แล้วยังไงมีอีกหรือเปล่าฮะยังไงมันอยู่ข้างบนแล้วไปอ้อมไปต้อง มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนไปไปไปนี่นาดนี่นาดนี่นาดยังไงปาระเบิดเข้าไปเอ้ยจังหวะนี้มันออกมาแล้วเอ้ยยังไงปาเข้าไปมึงออกมาแน่มึงออกมาแน่โอ้เรียบร้อยตายจ้อยครับผมโดนซ้ำเออสวยงามจังหวะนี้อยู่ไหนเพื่อนมันน่ะ มันต้องมีอีกสินำหานำหาตามหาอุ้ยข้างล่างด้วยอุ้ยไม่ใช่โอ้โหมันอยู่ข้างล่างนู่นหน้าครัว โอ้ยเราก็ต้องตามไปครับผมจังหวะนี้ นี่ยังไงมันยิงได้หรือเปล่าตรงนี้โอ้โห เหมือนจะสูงไปครับผมยิงไม่ได้เนาะเอ้ยขวาคนหรือเปล่าคนหรือเปล่าโอ้โหคนนี้ลีตัวน่ะมันปักไอ้บอครับจังหวะนี้ยังไงโอ้ยมันไปยิงเพื่อนเราแล้วเราต้องไปสอยครับผมโอ้ยยังไงจังหวะนี้มาแล้วจ้าพระเอกมาช่วยแล้วมันอยู่ไหนโอ้โหมึงจะเอาแล้วโอ้โหเข้าไปเต็มหัวจังหวะนี้ยังไงโอ้โหไปนู่นแล้วโอ้โหมึงเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหลังเขามึงเอาไหนล่ะเออสวยงามครับผมจังหวะนี้เอ้ยโอ้โหเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยตายจ้อยโอ้โหมาชุบไม่ทันครับมันซ้ำเอาซ้ำเอาเลยหาหัว ปัญญาก่อนปัญญาก่อน แต่ว่าปัญญาเขาติดอยู่เอ้ยมึงยืนให้ยังเหรอมึงเอาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงร้อยบอกมึงร้อยด่างบอก เพื่อนมันหรือเปล่าว่าอยู่ข้างล่างนั่นเฮ้ยหรือมันคนละตี้ปะ เราก็ดูดของครับผมเออสวยงามเฮ้ยเหมือนจะมีตัวมึงเอาไหนล่ะมึงเอาไหนโอ้ยเจ็บครับผมเจ็บบอกเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวขึ้นมาก่อนแป้น เปิด skill ขึ้นมา <laughs> มามันอยู่เสบักใดมันห่าวเมื่อกี้เนี่ย มาดูขึ้นมาข้างบนแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไง น้องอยู่นู้นมึงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกู มึงยืนให้ยังละปาดเข้าไปปาดเข้าไปโอ้โหจังหวะนี้ยังไงโอ้โหยิงทะลุพุ่ม ยิงทะลุต้นไม้กันเลยทีเดียวเชียวครับผมบอกแล้วอย่าให้สโคบแดงวะโคบแดงยิงยังเนี่ยโอ้ยน้องโดนยิงว่ะเฮ้ยเราต้องมาช่วยน้องซะหน่อยครับผมจังหวะนี้ยังไงมันยิงอยู่ไหนวะ ฮะมันยิงอยู่ไหนอยู่ฝั่งนู้นเหรอเอ้ยบังคับนี่มันแรงไปแล้วโอ้ยเข้าหัวสองเม็ดมึงยังไงโอ้ยเจ็บมากเอายังไงขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งมึงยืนเนี่ยมึงยืนแบบนี้หัวหลุดหัวหลุดกันเลยทีเดียวเที่ยวซ้ำทีมซ้ำทีมเออ มันเป็นจังไรล่ะเจออาร์คเวลสามอ่ะ ปาดหัวทีเดียวหัวหลุดเลยเด้เอ้ยยังไงหลังเข้าว่ะจังหวะนี้ไปแล้วน้องกูยังไงปาดไปโอ้โห มันไปแล้วว่ะมันสเต็ปดีป่ะยังไงฮะจังหวะนี้ยังไงวิ่งออกมามึงยืนยังเฮ้ยมันไปไหนแล้วยังไงอยู่ไหนเอาเอาไอ้บอหลังไอ้บอเฮ้ยเดี๋ยวมึงโดดทำไมมึงโดดทำไมโอ้โหยิงไม่ถูกครับผมจังหวะนี้มันปักไอ้บอดิง โอ้มันก็พลิ้วอยู่นะไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจังไหนล่ะโอ้โหโดนไปเองเม็ดนึงจังหวะนี้เฉียงเข้าไปโดนเข้าไปแล้วไปใส่ล่ะเรียบร้อยเต็มหัวหัวแดงเถือก บอกแล้วอย่าหาว เป็นไหนหาวแล้วเว้ยหลังก็เข้าว่ะท่านผู้ชมเอายังไงมึงจะยังไงมึงจะยังไงโอ้โหเจ็บครับผมจังหวะนี้ยังไงมาแล้วจ้าลูกซองยัดเข้าไปจังหวะนี้แตกมึงจะจือเดี๋ยวไปชูเพื่อนก่อน โมกูก็ตายอีกแล้วดาวไม่พักกันเลยทีเดียวเชียวผมมาไปไปดูครับ สวยงามพระรามแปดเออเราก็มาดูของซะหน่อยฮะวงอยู่ใกล้ ได้การอยู่เออสมเกาะสมยังไปฮะจังหวะนี้น้องโอ้เปิดอันนี้แล้ววะเคลื่อนมาเปิดยังเกาะเปิดประตูวาร์ปนี่มาแล้วจ้ามันอยู่ใส่ แน่แม่ปากไอ้บอไหมรอยิงอยู่ไหนมันอยู่ในขวาหรือเปล่าวะนี่เฮ้ยเอ้ยขวาขวายิงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหมอเฮ้ยซ้ายก็มีเดี๋ยวอืมมันอยู่ในบ้าน พันยาก่อนใจเย็นเดี๋ยวเจอกู เดี๋ยวเจอกันครับผมจังหวะนี้มันยังไงอืมหลังต้นไม้หรอยังไงหลังหินหลังหินโอ้ยมันโผล่นิดเดียวนึงมันคือยิงกูได้วะ โอ้มันโผล่นิดเดียวเองนะอืมห้าผัวดัง ใหญ่กูมีสไนเดอร์นะมึงเจอเฮ้ยยังไงตัวนี้มันยืนทำอะไรปากไปโอ้โหเจ็บครับผม บอกเลยว่าอีคืออีคือเจ็บแห้งนะเออแล้วยังไงมึงยังไงมึงเออเอาเอาหรือบ่ มันไม่ใจว่ะหลังก็มีเฮ้ยมาคาเนี่ยมันยืนในยังเรียบร้อยเต็มหัวเต็มหัวหัวหลุดเต็มหัวเรียบร้อยหัวแตกครับผมจังหวะนี้ยังไงไอตัวนี้มันวิ่งไปไหนโอ้โหเจ็บมากเจ็บมากจังไหนยิงบ่ถือข้าหัวเฮ้ยบาคาเนี่ยมันแลนไปไหนโอ้โหมันวิ่งเข้าวงมันจะวิ่งเข้าวงมันจะวิ่งเข้าวงอืมไปแล้วจ้า มันหลุดรอดการจับกุมของเพื่อนเราไปได้ไงวะโมงก็แลนสอดไปทางคุณวะโอ้โห ไปเฮ้า ไล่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 จังหวะนี้ยังไงอยู่หลังหินยิงขายิงขาจังหวะนี้โอ้ยโอ้ยมันเอาลูกซองยัดระยะนี้เลยใช่ปะโอ้ใจเย็นเก่งจริงก็มาสิก็มาสิยังไงอ๋อเอายังไงเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินมึงยังไงมึงกินแล้วใส่อืมยังไงกล้ามาหรือเปล่าเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวกูยัดนาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยังไงเอาโดดมาเห็นยังละเรียบร้อยเต็มหัวมันเป็นจังไหนล่ะน้องทรายหัวหลุดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเออ อ้าวแล้วนะ มันก็นัวอยู่ในห้าขวดนัวมะนัวจนเจ็บคอพุ่นแล้ว ผากคักผากนี่ห้าขวดดังเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จัดไปสิบคิวนะผมอ่า assist ห้า damage สามพันหกร้อยสิบเจ็ดนะอ่าเพื่อนก็ฆ่าไปแปดไปสองไปศูนย์อ่ะเอาละ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาโชว์ step ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้ผมถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบแล้วกันครับผมคลิปนี้ก็เช่นเคยนะผมอ่าคิดถึงทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย